สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC วันนี้วันที่ 18 กรกฎาคม 2566 นะคะ เรา อยู่ที่ตลาดช่องจอมนะคะเพื่อนๆ FC พามาชมบรรยากาศตลาดช่องจอม อยู่ฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวเรามา ชมสินค้าปลีก สินค้าขายส่งตลาดช่องจอมกันนะคะ เราข้ามมาจากฝั่งโน้นมาฝั่งนี้แล้วนะคะ FC มาอยู่ฝั่งนี้แล้วนะคะ ฝั่งนี้ หันหน้าไปนู่นนะคะที่ตะวันตกนะคะ เราข้ามมาจากฝั่งนู้นฝั่งนู้นนะคะมาฝั่งนี้แล้วนะคะ FC เดี๋ยวเราเดินไปดูบรรยากาศตลาดของสินค้า ปลีกส่งในนี่มีอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวไปชมเลยค่ะเพื่อนๆ ไปเลยค่ะ นี่ก็บรรยากาศของในร้านนะคะเพื่อน FC ของส่งมากมายเลยนะคะ นั่นก็จะเป็นเห็ดบดแห้งนะคะเพื่อนเดี๋ยวเราให้ดูก่อนนะคะ นี่ค่ะ อันนั้นก็จะเป็นเห็ดบดนะคะเห็ดบดแห้งนะคะเพื่อน เป็นกระสอบเลยนะคะ เป็นใต้แก่นใต้นะคะ4 กิโลร้อยนะคะเพื่อนมะม่วง นี่ค่ะ ของส่งตลาดช่องจอมนะคะเพื่อนคือ มีมันนะคะ นี่ มะม่วง เผือกนะคะเพื่อน อันนี้ก็จะเป็นสินค้าราคายกถุงนะคะราคาส่งเลยนะคะก็มีย่อยทางร้านก็จะแบ่งขายด้วยนะคะจี สองข้างทางก็จะเรียงรายไปด้วยสินค้าราคาส่งนะคะเพื่อนก็จะมียกถุงนะคะ ทุกร้านเลยนะคะ มีเห็ดบดแห้งนะคะเพื่อน เห็ดบดนี่ก็เขาเอาไปต้มแล้วก็ลาบได้นะคะเพื่อน FC นี่ ก็จะเป็นยกถุง มะม่วงเขียวนี่ถุงเท่าไหร่คะ ถุงละ160นะคะเพื่อน FC ก็จะเป็นมัน น่ากินมากเลยนะคะเพื่อน FC มีเผือกมีมันนะ มันแซงมันห้อยมัน เทศมันสำปะหลังนะคะ ขามไม้จะบก ถุงละ200นะคะจี ไปเรื่อยๆนะคะ มีตะกร้านะคะฝั่งนี้
บ้านเราไม่มีคนกินหมากเว้ย ไม่รู้ได้ขายที่โน่น ให้แม่ค้าขายของใส่กระตังได้ไหมเนี่ย
ใส่ได้หมด
ใส่ตังก็ได้เหรอคะ ไม่ออกแล้วเขานี่
ถุงเท่าไหร่อันเท่าไหร่คะน่ะ
110 200 กว่า
200 กว่าเป็นหวายเนาะ
อือหือ
อันนี้ก็จะเป็นสินค้าส่งนะคะเพื่อนยกถุงนะคะ นี่ก็จะเป็นมัน เห็ดบดนะคะเราเห็นแต่เห็ดบดเลยนะคะเพื่อนแล้วก็ ที่ใต้นะคะ อันเล็ก50อันใหญ่60ค่ะว่า ฝั่งขายส่งก็จะอยู่ฝั่งนี้นะคะเพื่อนถ้าเราหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะคะ สวยนะคะ แต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ถ้าเราหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะคะ เส้น214ฝั่งโน้นนะคะ ฝั่งนี้เส้น2270หรือเปล่าไม่รู้นะคะเพื่อนๆเส้น2ก็จะมีไก่ย่างหมูทอดนะคะ ขายทุกสองฝั่งเลยนะคะ FC ไม่รู้ว่าแอดเดินเร็วไปหรือเปล่านะคะเพราะว่า อาการ เริ่มขาหมดแรงนะเพื่อน <laughs> บรรยากาศ ค่ะมุมฝั่งนี้ก็จะเป็นเขาบอกว่าเป็นตลาดเช้านะคะพี่ ฝั่งนี้ก็จะมีขายของราคาส่งกันนะคะยกถุงนะคะ ตลาดเช้านะคะก็จะ เปิดช่วงเช้านะคะฝั่งนี้ เดี๋ยวเรารอรถนะคะรอขึ้นรถ กลับบ้านนะคะเพื่อน มาแล้วนะคะ ตลาด ตลาดช่องจอมจะมีสองฝั่งนะคะ ฝั่งนู้นแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นตลาดขายส่งสินค้านะคะเพื่อน ก็จะมีของขายเรียงรายกันเหมือนกันนะคะ ฝั่งนี้ มาถึงฝั่งนี้แล้วนะคะ FC ไกลมากนะคะเราเดินขาลากแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นร้านขายส่งนะคะ ผลไม้นะคะริมทางนะคะ ขอโทษด้วยจ้าค่ะค่ะ ค่ะเฮ็ดทายช่อง YouTube ค่ะพี่ ค่ะมาจากจอมพระคุณ ค่ะเพื่อนเราก็ขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ ฝั่งร้านค้าอยู่ฝั่งด้านบนนะคะ FC ก็บรรยากาศตลาดด้านบนนะคะ ตลาดช่องจอมเป็นตลาดที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ FC เพราะว่าใหญ่กว่าตลาดเมืองสุรินทร์นะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นของกลุ่ม ขายส่งนะคะ เนี่ยเราคงมาถึงจุดส่งสำคัญแล้วนะ FC นี่ก็จะเป็นถุงเป็นถุงไว้นะ โอ้ยเราขออนุญาตนั่งก่อนแป๊บนึง โอ้ นี่คือบรรยากาศตลาดนะคะ ของ ก็จะเป็นยกถุงที่เราเห็นนี่มะนาวหรือเปล่าเพื่อนๆ ใช่มะนาวมีข้าวโพดนะคะ นี่ โอ้ข้าวโพดสดมากเลย นี่ คงจะยกถุงไปจากนี่นะคะเพื่อนที่สี่ มีมะนาวมีข้าวโพดสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ และก็กล้วย ถั่วนะคะ กล้วยหอม ส้มโอนะคะตลาด200ส่งปลีกส่งนะคะเนี่ย นะคะเพื่อน กล้วยหอมนะคะเพื่อน น้องเขากำลังใส่ถุงเลยนะคะ เอาไปบ่มนะคะ ขอโทษได้จ้าแม่ขอทายนี่ได้จ้า
ครับสบายเลยครับ
ถุงเท่าไหร่แล้วลูก ถุงละ200กว่าอันนี้ก็จะเป็นกล้วยหอมนะคะเพื่อน200นะคะ จะมีข้าวโพดมีผักนะคะ ข้าวโพดสวยมากเลยนะคะจี นี่นะคะบรรยากาศตลาดช่องจอม ราคาสินค้าราคาส่งอยู่ตรงนี้นะคะอยู่ฝั่งนี้นะคะเพื่อน ถ้าฝั่งตลาดก็จะเป็นฝั่งนู้นนะคะ เพื่อนเรา ก็พาเดิน ชมบรรยากาศตลาดช่องจอมจนทั่วเลยนะคะเพื่อน FC เดี๋ยวเราก็จะเดินรอรถตู้มาเราก็จะกลับแล้วนะคะคงไปต่อไม่ไหวเพราะว่าขาล้าแล้วนะคะฝั่งนู้นก็จะเป็นด่านศุลกากรช่องจอมนะคะ สำนักงาน ศุลกากรภาค2นะคะกรมศุลกากร ของตลาดช่องจอมนะคะเพื่อน FC นะคะ
ยางหาอย่างเนาะ
<laughs> ถ่ายคลิป
ยางหาอะไรเนาะ
วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็พามาชมบรรยากาศตลาดขายส่งอาหารช่องจอมนะคะ เราก็หวัง
ตลาดมันเงียบเหงา
ค่ะแต่ตลาด เงียบเหงามากอยู่นะคะเพื่อน FC มากอยู่นะคะ มากเลยนะคะ เราก็หวังอย่างยิ่งเพื่อนๆ FC ก็คงจะ พอได้ ชม ช่องของเราไม่มากก็น้อยนะคะโครงการพัฒนาบริเวณด่านช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะคะเพื่อนอันนี้ก็ เรามาถึงนี่เลยนะคะวันนี้เรามา ตั้งแต่มาในจังหวัดสุรินทร์ก็จะมีคลิปนี้นะคะที่เดินทางมาไกลที่สุดนะคะ ก็โครงการพัฒนาบริเวณด่านช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ บริหารงานโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะคะเพื่อนนะคะวันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนเพื่อน FC ทุกคนทุกท่านขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจ ที่ให้การสนับสนุนช่องของเราด้วยดีเสมอมานะคะเราก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ก็ดีนะคะแอดมินก็ต้องขออวยพรให้กับเพื่อนๆทุกคนทุกท่านที่มาชมคลิปของเราให้มีความสุขความเจริญนะคะปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกคนทุกท่านทุกประการนะคะ อย่าลืมนะคะ ชมคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ของเราได้ทำ คลิปใหม่ๆ มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แล้วเราจะพาไปเที่ยวที่ใหม่ๆต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับสุรินทร์กันนะคะเพื่อนๆกลับอำเภอเมืองสุรินทร์กันนะคะ ขอตัวนะคะ สวัสดีค่ะ